โอเคค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ กลับมารีวิวขนมญี่ปุ่นมาใน part สองแล้วนะคะซากุมะ Drops นะคะนี่จะแดกทั้งทีนี่ยากเหลือเกิน เป็นลูกอม เฉยๆอะแล้วแดกยากด้วย เอาไปแค่ห้าคะแนนพอ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อดังของญี่ปุ่นนะคะ ยี่ห้อเฟตตูชินี่แล้วก็มีหลายรสชาติด้วย ที่แตกต่างก็คือบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยกินลูกท้อกันแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบกินลูกท้ออืมกินลูกท้อแรงมาก เหมือนกินสาเกเยลลี่อ่ะ อืมไงเนี่ยไงเปรี้ยวคุมหน้าแทบไม่ได้เลยอะ เอาไปประมาณ หกจุดห้า แล้วกันนะคะเพราะแยไม่ชอบลูกท้อค่ะ ต่อมาค่ะอันนี้เพียโรกามิ <laughs> ออกเสียงไม่ถูกนะดิ้ง โยโย่นี่ว่ะ นี่ไงมีเยิ้มๆอยู่ข้างใน แต่มันก็ไม่ได้เยิ้มนะ คือข้างนอกเป็นเยลลี่ข้างในจะเป็นแบบเหนียวๆเนี่ยอร่อย ใครชอบองุ่นนี่ต้องจัดเลย เอาไปเลย เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ต่อมา อันนี้ก็คือยี่ห้อเฟตตูชินี่กัมมี่นะคะยี่ห้อเดียวกับลูกท้อเมื่อกี้ อ๋อว่าแล้วแปลกๆเป็นแอปเปิลโยเกิร์ตเนี่ยมันจะเขียนว่าโยเกิร์ตแอปเปิลมันเลี่ยนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้เอาไปหกเต็มสิบละกัน ยี่ห้อนี้ก็เป็น Pure Inner Support ของแบรนด์คันโร มีรสกล้วยแล้วก็รสแอปเปิลน้ำผึ้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยนม ที่สำคัญมันมีแบบคอลลาเจน สี่พันห้าร้อย มิลลิกรัมด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าเขานับมิลลิกรัมจากไหนนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ อุ๊ย หัวใจ ลองชิมดู อืมกล้วยเปรี้ยวว่ะ ฮะ ใส่วิตามินซีเหรอ หรืออะไรวะ แม่งโคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ อ่ะ ลองชิมอันนี้ สี่พันห้าร้อย มิลลิกรัมเหมือนกัน แอปเปิลน้ำผึ้งจริงจะแบบเปรี้ยวมากอะ ให้คะแนนความเป็นคอลลาเจนนะคะ เอาไปสัก หกจุดห้า ก็ได้ อันนี้อ่ะ นี่รสบ๊วยนะคะ ก็ดีอะแต่มันก็คือไม่ได้ชอบกินบ๊วยขนาดนั้นไง แต่ถ้าคนชอบกินบ๊วยอะน่าจะ enjoy มากๆเลยนะคะ แต่เวลากินต้องกินแบบ สี่ห้า เม็ดอะไรอย่างงี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ เจ็ดเต็มสิบค่ะ อันนี้ของอีม้า เป็นชะนีชอบองุ่นค่ะ หอมมาก ต้องอมว่ะ แตกคาปากเลย ถือว่าเป็น ลูกอมองุ่นธรรมดานะคะ เอาไปหก อันนี้ดีกว่า อันนี้น่ารัก อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซื้อมาจากไดโซะอันละ สามสิบ บาทไทยนั่นเอง ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ เขียนว่า Candy Box เป็นในส่วนของลูกอม ส่วนอันนี้ก็คือเอาไว้แบบกินเสร็จแล้วติดฟันก็แค่ขี้ฟันได้ อร่อยแบบเปลืองโบท็อกอ่ะนี่กินน่าจะแอปเปิลเขียวนี่กินสีเหลืองดู รสกล้วยอันนี้จะหวานอย่างเดียวไม่เปรี้ยวราคาที่ถูกแล้วก็อร่อยรสชาติไม่เหี้ยก็เอาไปเจ็ด อันนี้คือซื้อจากไดโซะนะคะอันนี้จะเป็นรสเกาลัดนะคะภาษาญี่ปุ่นหมดเลยดูรูปเอาแล้วก็พิจารณาเอานะคะว่าเป็นเป็นรสอะไร ข้างในเปิดมาก็จะแบบเป็นอย่างนี้ หน้าตาเหมือนบลูชีสนะฮะมีอะไรเน่าๆอยู่ อร่อยอ่ะมีความเป็นเกาลัดมากๆอยู่ใน white chocolate อะไรอย่างเงี้ยก็ให้คะแนนสักเจ็ดเต็มสิบค่ะ ต่อมาค่ะของโปรดบลูชีสนั่นเองเป็นชีสที่แบบรสชาติเหมือนอาเจียนแล้วก็เหมือนฟองน้ำที่ล้างจานหน้าตาเป็นอย่างนี้ ดูสะอาดสะอ้านขาวสะอาด กินเหมือนอ้วกเลยอ่ะดีอ่ะ อือ อร่อยมากคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะสำหรับคนชอบกินบลูชีสอันนี้เอาไปเลยแปดเต็มสิบ ไดโซะเหมือนกันมูลค่าสามสิบบาทอันนี้เป็นรสดังโง่อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล ดูแล้วแบบเหมือนคาราเมลนะคะลองดู เหนียวข้างในเหนียวอืมข้างในมีไส้เวลากินเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราเคี้ยวดังโง่อยู่คือมันจะแบบเหนียวเหนียวมีกลิ่นของน้ำราดดังโง่ที่ทำมาจากถั่วอร่อย อันนี้เอาไปเลยค่ะแปดคะแนน ยี่ห้อนี้หาซื้อง่ายมากของเมจินั่นเองแกลโบอันนี้จะเป็นรสอะไรก็ไม่รู้นะคะอันใหญ่โอ้ใช่เลยกลิ่นแบบคาราเมลบัตเตอร์สกอตมากๆอันนี้ก็ดีให้ไปเลยค่ะ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ไทโร่ช็อกโก้นะคะยี่ห้อ Thank you <laughs> อะไรก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เขียนว่า box ตรงนี้นะคะก็ ข้างๆค่ะก็จะมีบอกว่ามีรสอะไรบ้างซึ่งก็เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย นี่สตรอเบอรี่เจลลี่อุ้ยนี่อันนี้น่าลอง อืมอร่อยอะมีสตรอเบอรี่ข้างในอะ รสมิ้ว ธรรมดานะให้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ยี่ห้อมารุตะมินิบอทโชถ้าจำไม่ผิดนะคะซื้อที่ไดโซดูแบบแพ็กเกจมาจากเมืองจีนมาก <laughs> อันนี้เลมอน อร่อยแบบโง่ๆอ่ะเข้าใจปะ เอาไปห้าคะแนน <laughs> มันเหมือนตอนเด็กอ่ะที่เราเล่นกันอันนี้ดีกว่าอันนี้มีขายแบบตามเซเว่นนะคะเป็นแผ่นฟิล์มซึ่งสมัยก่อนบ้านเราก็มี อร่อยถือเป็นการปิดคลิปที่ดีนะคะ <laughs> โอเค อันนี้ค่ะเราก็ถือว่าให้คะแนนกันไปนะคะแปดเต็มสิบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวขนมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งเดี๋ยวยาก็จะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวยาจะมาอัปเดตกันบ่อยๆนะคะถ้าใครอยากได้อยากกินก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะเผื่อแย้จะติดต่อกลับไปแล้วก็ส่งไปให้นะคะสำหรับถุงที่แย้คายออกมาแล้ว เออหญิงแย้อิ่มมากต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ